สวัสดีครับพบกับ BOY ยอดศิลป์นะครับวันนี้เรายังมาอยู่ในรถนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาอธิบายอะไร วันนี้ผมมาอธิบายตัวนี้ครับ เห็นไหม ตัวเนี้ย มันคือที่จุดบุหรี่แล้วที่จุดบุหรี่มีหน้าที่อะไร นี่ครับ ที่จุดบุหรี่ก็คือ12โวลต์ทับ120วัตต์ มันคือเครื่องแปลงไฟครับ เครื่องแปลงไฟ เราต้องมีติดตัวไว้นะ ตัวนี้คือไม่ต้องมีติดตัวก็ได้คือต้องมีติดรถไว้เลย อันหนึ่งประมาณ100มันมีของปลอมด้วยนะครับ มันมีของปลอมด้วยนะ เราใช้อันดีๆหน่อยหนึ่งอันละ100 120ประมาณนี้แหละ สามารถเสียบได้2หัว เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะ คือ สาธิตให้เห็นจะๆเลยว่า มันเป็นยังไง ต้องเอากล้องไปไว้ตรงไหนเนี่ย นี่ครับ อันนี้คือพัดลมนะ อันนี้คือพัดลมของผม หาที่ไว้กล้องได้ละ เดี๋ยวผมจะเอา พัดลมอ่ะ เสียบไว้ตรงนี้ พัดลมน้อยของผม มีติดรถไว้ตลอด ไอเนี้ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ถามว่ามันมีช่อง USB เห็นไหมครับ USB เราเอาไปเสียบตรงนี้ก็ได้นะ มา เห็นไหมครับไฟขึ้นไฟเป็นสีแดงอะ แล้วถามว่าเปิดพัดลม พัดลมไม่หมุน หมุนนิดเดียวเห็นปะ ถามว่าทำไมมันถึงไม่หมุนกำลังไฟมันไม่พอครับ แล้วเราลองมาเปลี่ยนนะครับ เราเอาช่องจุดบุหรี่มา ถอดออก เสียบ มาแล้วเรา ตอนนี้เรามาดูพัดลมของเรา นี่นะใบพัดอยู่นี่นะ ว้าว นี่ผมปิวเลยเนี่ย คือ เนี่ย แล้วเราปิด นี่ครับ ปิดละ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือถามว่าทำไมเราต้องมีติดรถอยู่ตลอดเวลา เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราชาร์จแบต แล้วทำไมแบตเราไม่เข้า เสียบไปอย่างเงี้ย มันเป็นการชาร์จแบตใช่ไหมฮะ แล้วทำไมแบตเราถึงไม่เข้าล่ะ เพราะว่าเรามาเสียบสาย USB ของรถนี่นะครับ คือกำลังไฟมันไม่แรงกำลังไฟมันไม่แรงก็คือดูจากพัดลมนั้นได้เลย เพราะว่า พัดลมเนี่ย ผมแบตหมด มันมีแบตเตอรี่ลิเธียมของผมอยู่ แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยของผมเสื่อม แม่ ซึ่งไฟรถไม่สามารถที่จะ ชาร์จแรงสักขนาดนั้นได้ แต่ถ้ามีตัวนี้ นี่นะครับ มันสามารถ จ่ายกำลังไฟขึ้นสูงขึ้นมาก ชาร์จแบตในรถก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเต็ม แต่ถ้าชาร์จไฟบ้านมือถือผมประมาณ ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแบตผมเต็มหมดเลยนะ 100% เลย แล้วก็สามารถใช้จนแบบ ตั้งแต่เย็นอะตั้งแต่เช้ายันเย็นได้เลยอะ แบตเตอรี่ นี่แหละครับผมก็เลยมาแนะนำเทคนิควิธีเล็กๆน้อยๆที่ ผมว่ามีคนมองข้ามไปเยอะนะ ถ้าจะพูดมีคนมองข้ามไปเยอะแล้วกำลังไฟมันเยอะ ผมจะมีติดตัวผมเองนะ เพราะว่าผมต้องขับรถหลายคันเนี่ย วันนี้ก็รถอีกคันหนึ่งมา มันไม่ใช่กระบะแล้วนะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เมื่อวานผมยังขับกระบะอยู่เลย ก็คือผมจะมีติดตัว ไว้อันนึง แล้วก็มีติดรถทุกคันไว้อันนึงอยู่แล้ว ยังไงก็มีแบตชาร์จ ยังไงผมแนะนำเพื่อนๆไปหามานะครับว่า หัวจุดบุหรี่ กำลังไฟมันแรงขึ้น ต้องมี อันประมาณไม่เกิน100 100 100 120ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าผมก็ซื้อมาในราคานี้แหละ แค่นี้แหละครับ มาบอกเทคนิค เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนนะเผื่อบางคนมันไม่รู้จริงๆว่าเอ้ยที่รถก็มีที่ชาร์จแบตนะเผื่อคุณไปงานสำคัญอ่ะคุณไปงานสำคัญต่างๆเงี้ยแล้วแบตคุณจะหมดคุณต้องเปิด GPS ไปใช่ไหมครับแล้วคุณต้องไปเอามือถือไปใช้ในงานนั้นอ่ะ คุณไม่มีแบตเตอรี่ใช้ แบตมือถือใช้ในงานแน่นอนแต่ถ้าคุณมีตัวเนี้ยหัวจุดบุหรี่รถทุกคันมันมีอยู่แล้วคุณก็เอามาชาร์จคุณขับรถแล้วก็เปิด GPS ไปด้วยแบตมันกินอยู่ละแบต GPS นะครับถ้าเปิด GPS ปกติมันจะกิน 1% มันจะกินเพิ่มไป 2% แบตมันจะหมดไวเพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณชาร์จอย่างเงี้ยเท่ากับ คุณมีแบตที่สามารถใช้ในมือถือชีวิตประจำวันได้แล้วก็คุณก็ ชาร์จแบตไปในตัวในรถได้ด้วยอย่างเงี้ยผมก็เลยมาแนะนำวิธีนี้นะ มีติดตัวไว้ดีกว่า ลงทุนเถอะ <laughs> แค่นี้แหละครับมาบอกเทคนิควิธีเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆฟังนะ แค่นี้แหละสวัสดีครับ